เนี่ยวันนี้แต่งตัวตั้งแต่ตี 4:30ตอนนี้ตี 5ยังไม่เสร็จ
แต่งตัวยากที่สุด
แล้วคนนี้เป็นใครเนี่ยตื่นมาเนี่ยสองคนนี้ตื่นมาสองคนนี้ตื่นมาแทน
ได้แล้ว
ข้าวผัดตื่นกี่โมงวันนี้ ตี 4นิดๆเนาะ ตี 4นิดๆใช่ไหมแต่ไม่ง่วงนะ แล้วจะไปไหนกัน สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ โอ้วันนี้สวยจังเลยไปไหนคะ
ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
ประจวบค่ะปราณบุรีค่ะ
โอ้โห สวยมาก อันนี้ตื่นกี่โมงคะ
ตี 4เลยค่ะเกือบตี 5
แม่อวย
นัดกันตี 5ไงก็เลยตื่นตี 4
นัดเย็นตี 5เขาต้องตื่นตี 4:50
โอ้โห
เตรียม
เออไม่ได้งง
นม
อ่ากล้วย
กล้วยสุกกล้วยหอม น้ำ นมขนมเรียบร้อย
อ้าวเขาซักแล้วเอาไปไว้ในถุงลูก ตรงนี้ลูกไป
ขนมเด็ก
เก็บให้เรียบร้อยโอเคจ้ะ โอเคใหญ่ลูกบอกพวกกำลัง
นี่ทิชชู่
ก็สบายเหมือนกัน
เออหันหน้าดูกล้อง
ไม่ใช่มันไม่ใช่แนวจริงอย่างนั้น
ผมผัดเนี่ยโอ้แต่งสวยได้มากเลย
แน่นอนนะผัดเนาะ
มันสวยอะ
ผมสวยอะเป็นคนสวยอะ
ผมสวย
หนูเป็นคนสวย
ยืดหุ่นให้ได้สูงอีกนิดนึง สักศอกหนึ่ง
มันได้มาตรฐานอยู่แล้วนั่นน่ะ
รับรองเลย
อารามสิอาราม
ลำแต่ว่า
อารามรำให้อาดูหน่อย
อะไร
อะไรนะคะ เอาเช็ดตัวหน่อย
เยี่ยม ได้ทุกที่ทุกเวลา
จะเอาใส่ถุงไป พี่ไม่เห็น อยู่ไหนเหรอดูนี่ดิตรงไหน
นี่อายาย อันนี้อยู่ที่ไหนคะยาย ป้า
เพชรบุรีค่ะ
ใช่ไหมเพชรบุรีเหรอ เราไม่รู้
ปั๊มน้ำมัน
เราหลับอย่างเดียว
อ๋อ
หนึ่ง เมืองเพชรแล้วจ้า
อะไรลูก
กินเหรอ ก็ได้
ครั้งแรกที่ได้มาค่ะ
จะไปไหนเนี่ย
รู้สึกประทับใจค่ะชอบมากเลยดีใจด้วยได้มา
ประทับใจอะไร ไม่เคยเห็นใช่ไหม
จะไปปราณบุรีค่ะ
ขอนแก่นเจ้าเลยยาย
ขอนแก่นจ้า
ขอนแก่นเจ้า
ขอนแก่นอยู่ภาคเหนือ
ชลบุรีเจ้า
ก็ยายไง
หลานงง
ก็ยายไง
ตลกตลกไง
นี่มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ของเขาเหรอ
เอากระจกให้หน่อยทำไมกล้องสวยจัง
ไหนวะสวยไหม
เอาแนวนอนหน่อย
ทำไมมันเหลืองเหลือง
ลง YouTube หน่อย
สวยไหมลูก
สวย
ก็ยืนออกไป
ตอน
เนี่ย
ถ่ายอยู่ตึกมันก็สวย
ท้องฟ้า
ใช่ใช่อยู่ตึกก็สวยอยู่ในนี้ก็สวยลูก
มันก็บอกว่า ส่งมาให้ดูหน่อย
อะไร
ไม่ต้องส่งหรอก
ใครบอก
กับเขาวงเลย
เย็ด แม่ส่งให้ก็ได้
กินอย่างเลย
บ้านกินน้ำปลา
เขื่อนปราณบุรี
เอาไปถ่ายยาก
ใช่หน่อย
โอเค
มาถึงแล้วค่ะปราณบุรี
นั่นเอานู้นนั่นสบายห้องน้ำมีเบาได้
ไปเลยลูกไปเลย
น้ำจืดมีให้อาบด้วยฟรี
เดี๋ยว ยายรอ
ไม่ต้องเสียตังค์ หลังร้านก็มีห้องน้ำเบาได้ค่ะ
เดินยากเดินยากในทราย
เนี่ยตอนเช้าที่ลูก
ไม่เป็นไร
ตอนเช้าเดินได้
โอ้โห หาดนะเนี่ย
ก็อยู่ไหนคะตอนนี้
หัวหินค่ะ มาถึงแล้วนู่น ท่องเที่ยวหัวหินนะคะ